เออ ดีครับ ก็อยู่กับผม shurima man นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเล่นazir กันหลายคนในช่วงแรกจะมีปัญหาเรื่องการวางทหารทรายอย่างเงี้ยใช่ไหม สมมติเราอยากจะพุ่งไปตรงเนี้ย บางทีเราจะเผลอไปพุ่งเนี่ยแทน คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะช่วงแรกผมเป็นบ่อย วิธีที่เราจะพุ่งแบบถูกทางเลยใช่ไหมก็คือให้เราเลือกเมาส์ไปที่สมมุติว่าเราอยากไปตัวนี้ ก็ให้เมาส์ไปทางนี้แล้วก็กด E ได้เลย ก็จะพุ่งไป ก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยแล้วเราก็จะสามารถพุ่งได้เลย ให้เลือกเมาส์หรือว่า อีกแบบหนึ่งก็คือสมมติถ้าเรางงว่าแบบอยู่ๆเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็azir มันจะหันหน้าไปทางทหารทรายก็คือสมมติถ้ามันหันไปทางนี้ มันก็จะพุ่งไปทางนี้ถ้ามันหันไปทางนี้ก็จะพุ่งไปทางนี้ ก็ combo ทั่วไปพื้นฐานก็จะเป็น W E แค่นี้ กับถ้าเป็น advance ที่เขาใช้กันก็จะ W E Q ก็จะเป็น W E Q ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ซึ่งเทคนิคการใช้ก็คือพุ่งไปถึงใกล้ๆทหารแล้วค่อยกด Q อีกทีหนึ่งเพื่อเพิ่มระยะ ก็จะแค่นั้นเลยเทคนิคการเล่น ส่วน ปัญหาหลักของazir ที่เวลา เล่นและหล่อก็คือสกิล R ก็วิธีการเล่นก็จะเป็น เอาแบบธรรมดาก่อนก็แค่เนี้ยพุ่งผลัก ส่งทหารไปแทงแค่นั้น อันนี้คือแบบพื้นฐานเลย ส่วนถ้าจะเอา หล่อขึ้นมาหน่อย แล้วก็ผลัก ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็น2ข้อแรกที่กล่าวมา อันนี้ก็จะเป็น combo ที่3 ก็คือ WEQ fat พุ่งต่อนั่นแหละ ก็คือ WEQ fat ผลัก แค่นั้นเลย ไว้ใช้แบบเวลาช่วงแบบเนี่ย เวลาแบบเราพุ่งไม่ถึงระยะตัวอีกฝ่ายอะไรเงี้ย ต่อไปก็จะเป็นเทคนิคขั้นสูง นี่ ข้อดีของมันก็คือเราจะเข้ามาอยู่ในโซนนี้ แล้วก็เขาเนี่ยจะอยู่ในโซนบ้านเราด้วย ก็คือมันช่วย ต่อ เรียกว่าไง ก็คือเราไม่ต้องเสี่ยงที่จะโดนป่าสองฝั่งเข้ามาแก๊ง ส่วนเทคนิคการใช้เนี่ยก็คือ เงื่อนไขคือแบบอีกฝ่ายจะต้องอยู่ขอบขอบของวงทหารทราย แล้วก็ ทหารตัวทหารทรายอาจจะต้องมีระยะที่แบบห่างกับแชมเปี้ยนพอสมควร อาจจะ ห่างกันขอบขอบอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ถ้าเป็นระยะปลอดภัยที่แบบ อันติจะโดนแน่ๆก็คือทหารทรายจะต้องอยู่ระยะนี้ คือแบบอีกฝ่ายจะอยู่ นำหน้าของทหารทรายเรามาหน่อยใจได้ว่าจะโดน นี่ก็จะเข้ามาแล้วเห็นปะจะเอาการันตีอีกฝ่ายเข้าป้อมแน่ๆก็คือจะอยู่ช่วงโขดหินตรงเนี้ย ลากยาวไป ถ้าตรงเส้นเนี้ยยังไงอีกถ้าเราผลักอีกถ้าเราผลักอะยังไงก็ถึงระยะป้อมอยู่ละ ส่วนถ้าเขาเลยมาตรงช่วงนั้นหน่อยอะ อันนี้ก็ต้อง วัดดวงหน่อยว่าจะผลักหล่อไหม ก็เดี๋ยวดูประมาณนี้ เนี่ยก็ยังโดนอยู่ แต่ว่าเขาก็จะแบบออกมาได้เห็นปะ คือเขาก็จะแบบคือถ้าเขาหลบมาได้เขารอดแน่ๆเฮียทำไมกูผลักไม่ไปวะ เออนั่นแหละคือก็คือแบบเขาก็จะรอดแน่ๆแต่ถ้าเขาอยู่ในเส้นเส้นอะเส้นโขดหินตรงเนี้ย คือต่อให้เราผลักโง่แค่ไหนยังไงก็ถึงแล้วเห็นปะ ทำให้ดูส่วนถ้าจะเล่นไปกลับก็จะเป็นงี้ เห็นปะ มันจะไกลขึ้นมาหน่อย ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ไม่จำเป็นต้องคอโบพุ่งไปกลับงั้นตลอดก็ได้นะเว้ยหมายถึงแบบพุ่งอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ตลอดก็ได้นะ คือต้องดูแล้วแต่ช่วงสถานการณ์ด้วยคือแบบบางทีเราแค่ พุ่งไปชนฐานทรายแล้วก็ส่งฐานทรายไปแทงอีกทีหนึ่งก็ได้ เนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงตลอด ก็อันนี้ก็แล้วแต่คน ส่วนตัวผมก็จะ เอาหน้าไปรับบ่อยๆเลย ซึ่งบอกว่าไงจะชินก็ได้แหละเราเล่นช่ำหน่อยเราก็จะรู้ว่าแบบเขตระยะของอันติมันจะ อยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยก็ยังจะผลักโดนก็คือระยะอันติมันมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเราอีกหน่อยนึง ก็คือนะแต่บางทีเราก็จะว่าวอย่างนี้ได้เหมือนกันซึ่งผมก็เป็นบ่อย ดังนั้นก็ระยะที่แนะนำก็คือเข้าไปชิดประชิดตัวเลย นั่นแหละก็จะมีเทคนิคazirก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละในการเล่นเลนกลางก็คือพยายามฟิตคีปให้เขามาอยู่ตรงช่วงโขดนี้แล้วเราก็ค่อย ผลักเขาเข้ามาอีกทีอะไรเงี้ย นี่ประมาณนี้ นะก็พยายามทำให้เขาเข้ามาอยู่ในช่วง เลนของโขดหินให้ได้เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในช่วงเลนโขดหินตรงเนี้ย มันค่อนข้างจะ เข้าไปลึก ส่วนตัวazirเนี่ยจะแพ้พวก ตัวอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาแบบ <coughs> พุ่งงี้ไม่ได้ หรือผลักไม่ได้ ก็จะมีพวกของเวก้าเงี้ยไอเช่นนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยแนะนำว่าถ้าเจอazir ให้หยิบเวก้ามาหรือถ้าเจอเวก้าก็ไม่แนะนำให้หยิบazirเพราะว่ามันเล่นกัน ค่อนข้างยาก แล้วก็จะมีเซตอีกเซตนินจาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ เราผลักไม่ได้อะมันผลักลำบากก็ ไม่ค่อยแนะนำเอาazirมาเล่นเท่าไหร่กับอีกตัวหนึ่ง คือยาสุโอะตัวนี้ต้องวัดดวงหน่อยว่าอีกฝ่ายเล่นตึงแค่ไหนเพราะถ้าตึงบางทีเขากาง barrier ลง ulti อะมันจะไม่ผลักไปถึงอีกฝ่าย มันจะกลายเป็นว่าเราผลักโง่ต้นเกมก็พยายาม กัน mana ไว้หน่อยเพราะทหารทรายมันช่วงต้นเกมมันค่อนข้างกิน mana ค่อนข้างเยอะ เพราะแบบบางทีเราต้องแทงเนี้ยฟิตคีไปแล้วก็ พุ่งไปแทงอีกฝ่ายอะไรเงี้ย ก็มันจะค่อนข้างลำบากอ้อส่วนตั้งค่า azir ถ้าเป็นตอนนี้ของผมก็คือ auto attack เนี่ยจะเป็นตัวนี้ ผมจะใช้ปุ่ม A แบบเดินตีเดินตี แต่ก็แล้วแต่คนบางคนอาจจะเป็นเดินแล้วก็ล็อกเงี้ย แล้วอย่างเพื่อนผมก็จะใช้เป็นตัวนี้แทน ส่วนเทคนิค azir เล็กๆน้อยๆก็คือ ulti azir เนี่ย คือสามารถกัน creep ได้ คือ creep จะชนอันนี้ก่อนจะไม่ชนป้อมเรา ก็จะช่วยให้ยื้อเวลาป้อมไว้ได้ แต่ว่าย้ำว่าต้องเป็นทรงนี้แล้วนะ คือถ้าเป็นแบบช่วงที่แบบมันยังผลักนี้อยู่จะกัน creep ไม่ได้ ส่วนป้อมของ azir ก็จะ สามารถออก item พวกนี้มันจะมีผลกับป้อมเหมือนกัน ก็คือถ้าออก Shadow Flame หรือออกหน้ากากเผาอะอันเนี้ย กับอันเนี้ยก็คือป้อมก็จะยิงก็จะติดเอฟเฟกต์ทั้งคู่เลย ก็ลองไปปรับใช้กันดู azir เป็นตัวละครที่ ส่วนตัวค่อนข้างเล่นยากในช่วงแรกในการกด combo แต่ว่าพอเล่นได้แล้วเนี่ยตัวมันจะเล่นค่อนข้างสนุกในส่วนตัวของผมนะ แต่ว่าถ้าจะสมมติว่าถ้าจะไปลง rank เนี่ยผมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนดีกว่าเพราะว่าแบบบางทีเรา ผลักไปเรา call กับทีมไม่ได้เงี้ยมันจะเสียจังหวะเอาอะไรเงี้ยแบบผลักไปเพื่อนไม่อยู่หรือว่า ไปแบบผลักช่วงที่แบบเพื่อนจะใช้ skill ที่ต้องแบบ เรียกว่าเหมือนอย่างเซตอย่างเงี้ยเซตจะยกทุ่มเซตกล้ามจะยกทุ่มอีกฝ่ายปุ๊บผมไปผลัก ulti ออกเงี้ยบางทีมันก็จะแบบ ulti ผมจะว่าวเอง ก็ แนะนำว่าเล่นกับเพื่อนดีกว่าแล้วก็ azir เป็นตัวละครที่ พลิก fight ได้แต่ว่าไม่ได้ถึงกับขนาดที่ว่ามันจะแบกเกมได้ขนาดนั้นในส่วนตัวผมนะ มันยังไม่เท่ากับพวกแบบ เวก้าเงี้ยที่มึงแบบ skill เปี้ยงเปี้ยงแม่งตายเลย combo อะไรเงี้ยเพราะว่า azir มันเป็นตัวละครที่ ต้องตอดในส่วนระดับหนึ่งเลยเพื่อที่จะ ฆ่าได้อะไรเงี้ย ก็จะต้องมีเพื่อนที่ช่วยทำ damage หน่อย สำหรับใครที่อยากจะไปฝึก azir การบ้านก็จะมีแค่ ฝึกพุ่ง ulti แค่นี้แค่นี้เลย แค่นี้เลย เพราะว่าถ้าทำ combo นี้ได้อะยังไง azir ก็คือคุณก็เล่นได้แล้วแน่ๆ อาจจะมีโง่ไปบ้างแต่ก็ไม่เป็นไร ให้ข้ามหินได้คือถ้ามันข้ามหินได้ยังไงไอ combo เนี้ยยังไงก็คือแบบถ้าใช้ได้ก็คือก็ชิลแล้วนี่อันนี้คือเซต item เซต item azir ที่ผมใช้ ก็จะมีประมาณนี้ ก็คือ2อันเนี้ยแล้วแต่สถานการณ์ถ้าอีกฝ่ายผมแบบ คิดว่าถ้าอีกฝ่ายผมคิดว่าผมแบบไม่สามารถรับแทงได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยผมก็จะเอาหน้ากากเผามาก่อน แล้วก็ออกอันนี้แล้วค่อยออกอันนี้ หรือบางทีอาจจะออกอันนี้อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าแบบอีกฝ่ายเป็นตัวที่ไม่ได้หนามากอะไรเงี้ยผมก็จะเอา Shadow Flame มาก่อนแล้วค่อยอาจจะเป็น Rabadon แล้วก็หน้ากากเผาทีหลัง หรืออาจจะไม่ออกเลยก็ได้ อันนี้อาจจะออกมาเป็นอันนี้แทนหน้ากากเผา ก็จะประมาณนี้ก็ยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูครับ ส่วนตัว rune ของ azir เนี่ยที่ผมใช้เป็น rune นี้ สาเหตุที่ใช้ rune นี้เพราะว่ามันค่อนข้างเล่นง่ายสำหรับมือใหม่ แล้วก็ระดับกลางในระดับผมที่ชอบเอาหน้าไปรับอะไรเงี้ย ก็คือ rune ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของตีป้อมใช่ไหม แล้วก็ในขณะที่อยู่ในเลนถ้าสมมติแทงอีกฝ่ายได้มันจะช่วยในฮิวแล้วก็มันจะเพิ่มพลังชีวิตถาวรทำให้แบบ ผมค่อนข้างอึดในระดับหนึ่งก็คือตอนผลักไป ulti กลับอะไรเงี้ย มันค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะทำให้ผมนะรอดจากจุดนั้นได้ คือไม่ทำให้ผมมาตัวเปราะเกินไป แต่สมมุติว่าถ้าใคร rune ไอเฮียเนี่ย Little Tempo ก็คือทุกครั้งที่แทงอะมันเมื่อครบเก็บครบ6 stack มันจะสร้าง damage เพิ่มเติม ก็สำหรับใครที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองว่ายืนเลนได้ จะไม่โดนอีกฝ่ายทำ damage หลบ skill เก่งๆก็แนะนำ rune นี้ ส่วนใครที่ยืนเลนไม่แข็งเหมือนผมก็แนะนำว่าใช้ rune ตัวนี้ ก็จะช่วยได้ ยังไงก็ลองไปปรับใช้หรือว่าไปดูในเว็บว่าเขาใช้ rune อะไรกันก็ได้ ก็แค่นี้ครับเทคนิค azir ก็ขอให้สนุกกับการเล่นครับ ส่วนใครมีคำถามก็อย่าลืมมาเมนด้านล่างเหมือนเดิม แค่นี้แหละไปละ